ครับเรามาดูการรวมเวกเตอร์แบบหัวต่อหางนะครับ มีเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B แล้วก็เวกเตอร์ C นะครับ เวลาเราหาเวกเตอร์ลัพธ์เนี่ยนะครับ เวกเตอร์ลัพธ์เราก็หาจาก A บวก B บวก C นะครับ เราก็เอาเวกเตอร์แรก A เนี่ยนะครับ แล้วก็เอาหางของเวกเตอร์ที่สองคือเวกเตอร์ B เนี่ยมาต่อกับหัวของเวกเตอร์แรกนะครับ แล้วเราก็เอาหางของเวกเตอร์ C นะครับ มาต่อมาเอาหางเวกเตอร์ C มาต่อกับหัวของเวกเตอร์ B นะครับ แล้วเราก็เขียน A B C นะครับ แล้วเวกเตอร์ลัพธ์เนี่ยให้เราลากจากหางของเวกเตอร์แรกไปยังหัวของเวกเตอร์สุดท้าย อย่าลืมใส่หัวลูกศรตรงนี้ด้วยนะครับ มันต้องแสดงทิศทางนะครับเวกเตอร์ เราก็ได้เวกเตอร์ลัพธ์ R นะครับ ต่อมาเนี่ย ถ้าเกิดเรามีเวกเตอร์ A บวก B ลบ C นะครับ เราก็เขียนเป็น A บวก B แล้วก็บวกด้วยเวกเตอร์ลบ C นะครับ ก็นี่เวกเตอร์ A นะครับ เวกเตอร์ B นะครับ เวกเตอร์ C ก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่าเวกเตอร์ C แต่ทิศตรงข้ามนะครับ นี่ก็เวกเตอร์ลัพธ์ R นะครับ นี่เป็นการทบทวนนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอตัวใหม่ก็คือเวกเตอร์ศูนย์นะครับ ก็คือถ้าเรามีเวกเตอร์ A B C อย่างเงี้ยนะครับ ผมเขียน A บวก B บวก C เนี่ยนะครับ ก็ A บวก B บวก C ปรากฏว่าเวกเตอร์มันวน loop กลับที่เดิมนะครับ กลับที่ตำแหน่งเดิมเนี่ย แสดงว่าขนาดของเวกเตอร์เนี่ยก็เป็นศูนย์ เราเรียกตรงนี้ว่าเวกเตอร์ศูนย์นะครับ นะฮะ เวกเตอร์ศูนย์เนี่ย ถ้าเราดูภาพเนี่ยมันจะวนเป็น loop นะครับ A B C นะครับ พูดง่ายๆก็คือเวกเตอร์ลัพธ์เนี่ยมันกลับ มันกลับมายังที่จุดเดิมนะครับ เราก็ได้เวกเตอร์ศูนย์ขึ้นมานะครับ